5 4 3 2 สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปรางในช่องปรางกินคนเดียว เปลี่ยนช่วงรายการนิดนึงนะคะ <laughs> พอดีว่าคลิปนี้ปรางได้รับการสนับสนุนจากน้าแซลมอน <laughs> การสนับสนุนที่แปลกมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ปรางไปคนเดียวได้รับ
เก็บก่อนเก็บก่อน
mission จากน้าแซลมอน ให้พาทุกคนเดินทางไปทานบุฟเฟ่อาหารกลางวันบนตึก Baiyoke หาข้อมูลไปเที่ยว และป้ายยาแบ่งปันข้อมูลให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกคน ซึ่ง Baiyoke ที่ปรางรู้จักเลยก็คือ ตึกที่มีจอ LED หรือจอโฆษณาขนาดใหญ่อยู่ด้านบน เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย มีดาดฟ้าชมวิวหมุนได้ มีที่พักและบุฟเฟ่อาหารนานาชาติบนชั้นสูงๆแบบหรูๆ วิวพาโนรามา และเมื่อเดินทางไปกินที่สูงขนาดนี้ ปรางเลยเลือกการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปลงที่สถานีชิดลมในราคา 32 บาทค่ะ
ไป ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะคะ เราก็ เหลือเวลาอีกประมาณ 9 10 11 2 ชั่วโมง ก็เดินย่อยๆ ชิวๆไปก่อน วันนี้แต่งตัวดีนิดนึงนะ <laughs> อบอุ่นมาก <laughs> อากาศดีมาก ดีจริงๆ อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะทุกคน มันร้อน เดี๋ยวเป็นฝ้า เดี๋ยวเป็นกระ แล้วก็หน้าดำหมองคล้ำนะจ๊ะ B1 นะคะ ชิดลมอ่ะ ก็จะไปเซ็นทรัลเวิลด์ได้ แล้วก็ ใกล้ Baiyoke มากที่สุดนะคะ ไปค่ะ อยู่ตอนนี้ก็ถึงสถานี ชิดลมแล้ว นี่ตึก Baiyoke นะคะ วันนี้เราจะต้องขึ้นตึกนั้น แน่ ปึ๊บเป้าหมาย นี่เป้าหมายอยู่ตรงนี้
เดินลงมาจากชานชาลาและเลือกทางออก 6 มุ่งหน้าไปทางแยกราชประสงค์หรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์ เสียบบัตรออกจากสถานี และจากสถานีชิดลมถึงตึก Baiyoke ระยะทางประมาณ 1.2 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินประมาณ 20 นาทีค่ะ
เข้าห้างเกสรแล้วก็เดินตืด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 โอ้ ไปนู่น เดี๋ยวเราจะเดินเข้าห้างเกสรไปหลบร้อนหน่อย
วิธีเดินทางไปทานบุฟเฟ่ที่ตึก Baiyoke ณถนนราชปรารภ 1 รถยนต์ส่วนตัวหรือแท็กซี่ 2 ใช้รถเมล์ลงป้ายอินทราสแควร์ประตูน้ำ 3 เรือคลองแสนแสบลงท่าประตูน้ำ 4 รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรียลิงก์ลงที่สถานีราชปรารภ และ 5 ใช้รถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีชิดลม และใช้สกายวอล์กราชประสงค์เดินออกกำลังกายแบบปรางก็ได้ค่ะ
ร้อนหน่อยนะคะ So hot เวทีฮอต รับสมัครคนโสดหลายอัตรา <laughs> Tinder นั่นแหละ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่แพลทินัมหรือว่าเขาเรียกว่าประตูน้ำ ว่าค่ะเมื่อกี้หนูเกือบสะดุดกระเบื้องอ่ะ มันเงิบออกมาแล้ว แดดฉัน ดูแดดบ้านฉันซะก่อน ประมาณสัก 31 องศา <laughs> เราจะบอกว่านี่เป็นเสื้อแขนยาวแบบกันแดดของดีแคทลอน รถนั่งรถเมล์มาเนี่ยก็ จอดตรงเขาเรียกว่าอินทราสแควร์ เหงื่อฉันหยดเป็นเม็ดๆ แล้วก็ลงไปรถเมล์เสร็จก็เดินข้ามสะพานลอยมาถึงปุ๊บ ก็มาถึง ซอยโรงแรม Baiyoke สกาย ได้เลย ราชปรารภ3นี่
วางแผนเดินทางไกลๆ
ที่นี่แหละ
ใช้แรงลดเครียดลดพุงแล้วก็ลดอาการตื่นเต้น
ไม่เห็นใช่ไหม
ราคาบุฟเฟ่ไม่ได้สูง ถ้าเทียบกับราคาบุฟเฟ่ทั่วไป แต่ที่นั่งค่อนข้างสูงมากทีเดียวค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ปรางก็จะนั่งที่ชั้น 82 อยู่ใต้จอ LED นิดเดียวเองค่ะ
น่าสมทุกคลิปถึงแล้ว จองผ่านแบบ Baiyoke LINE Official เขาได้เลยนะ ชั้น 82 ที่นี่แหละ
ทานบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกแนะนำให้ทำการจองมาก่อนนะคะ
บุฟเฟ่มื้อกลางวันนะทุกคนขึ้นไปที่ชั้น 18 แล้วก็ถ้าเกิดเป็นมื้อเย็นขึ้นไปที่ชั้น 19 นะจ๊ะ
Walk in อาจจะไม่ได้โต๊ะ ลูกค้าบุฟเฟ่มื้อกลางวันรับบัตรทานอาหารที่ชั้น 18 ลูกค้าบุฟเฟ่มื้อเย็นรับบัตรทานอาหารที่ชั้น 19 ขั้นตอนการจองก็คือแนะนำให้
จองมาก่อนเราจะเข้าได้
add LINE Official ไว้ก่อน
เข้ามา
เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Baiyoke เลือกบุฟเฟ่ที่คุณต้องการ เลือกวัน เลือกรอบเวลา กรอกรายละเอียด ชำระค่าอาหาร แล้วก็รออีเมล confirm และก่อนวันจอง 1 วันจะมีเจ้าหน้าที่โทรมา confirm อีกครั้งด้วยนะคะ ไม่ลืมแน่นอน
รีบแบบถึง 18 แล้วเหรอ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้ามื้อกลางวันกดลิฟต์มาชั้น 18 แจ้งชื่อเบอร์โทร ลงทะเบียนเพื่อออกบัตรรับประทานอาหาร แนะนำว่าให้มาลงทะเบียนก่อนเวลารับประทานอาหาร 30-60 นาที เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว มีเวลาเหลือๆ สามารถขึ้นชมวิวดูพิพิธภัณฑ์ได้ที่ชั้น 77 และชมวิวเมืองแบบหมุน 360 องศาได้ที่ชั้น 84 ลูกค้าบุฟเฟ่สามารถขึ้นชมได้ฟรีด้วยนะคะ
เลี้ยวขวาบล็อก 1ก็จะเป็นลิฟต์แยกอีกทีหนึ่ง ไปชั้น 77
ขออนุญาตสแกนตัวบัตรบุฟเฟ่ต์นะคะ เริ่มตอน 11 โมงตรงในบัตรจะมีระบุที่นั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างนี้แนะนำชมวิวที่ชั้น 77 จะเป็นจุดชมวิวชั้นแรกนะคะนี่ขออนุญาตขึ้นบัตรเหมือนเดิมนะคะ
ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขึ้นลิฟต์มาแบบนิ่มๆ ปรื๊ดเดียวถึงชั้น 77 เร็วมากแต่ไม่หวิวนะคะ เป็นจุดชมเมืองในห้องกระจกแอร์เย็น ซึ่งแนะนำว่าให้มาสักการะเอาฤกษ์เอาชัยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ถ่ายรูปกับร้านค้า รถตุ๊กๆ ตู้โทรศัพท์
หนูกด 1 2 3 4 แล้วค่ะ แต่ว่า <laughs> ยอดกินหนูไปหมดเลย
เป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ แบบน่ารักน่ารัก ซึ่งตึกใบหยกสกายมีความสูงถึง 88 ชั้นหรือ 309 เมตรจากพื้นดิน โดยมีขั้นบันไดรวมกันทั้งสิ้น 2,060 ขั้น หากมีเหตุฉุกเฉินเดินลงมาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
รายละเอียดเสาเข็มทั้งหมด 306 ต้นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ต้นละ 1.50 เมตร มีความสูงต้นละ 65 เมตร สามารถรับน้ำหนักได้ต้นละ 1,000 ตัน เสาเข็มประกอบด้วยเหล็กเส้นขนาด 25 มิลลิเมตร และ 12 มิลลิเมตร ค่าเฉลี่ยปกติของคอนกรีตเสริมเหล็กอยู่ที่ 0.45% ของพื้นที่หน้าตัดเสาเข็มนั่นเองนะคะ
ในวันที่เกิดภาวะวิกฤตจะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าร่วมด้วยช่วยกัน เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักจะเริ่มจากจุดเล็กๆเสมอ อ่านแล้วคิดถึงทุกคนที่คอย support ปรางนะคะ
เราต้องไป 84 ใช่ไหม ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าไปถึง 83 แล้วเดินขึ้นต่อหนึ่งชั้นนะคะ
นึกว่าชาวต่างชาติ <laughs> เดี๋ยวนะครับ 1 2 3
กดลิฟต์มาชั้น 83 ถ่ายรูปกับปีกนางฟ้าแล้วเดินขึ้นบันไดจักรวาลอีก 1 ชั้น จุดชมวิวแบบหมุน 360 องศา เปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกานะคะ กลางคืนคงโรแมนติก ส่วนกลางวันเห็นทุกอย่างเล็กๆ จิ๋วๆ เลยค่ะ
ค่ะทุกคน เราคือช่องปรางไปคนเดียว อย่าลืมติดตามกด subscribe ให้ปรางด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย คุณคะ ฉันว่าที่ดินตรงนั้นยังว่างอยู่นะคะ ฉันว่าฉันจะซื้อสัก1,000 ไร่ ดูรวยมาก สำหรับการยืนอยู่ที่นี่นะคะ ใครจะคิดชีวิตจะได้มาเข้าห้องน้ำชั้น 83 บนตึกใบหยกนะคะ ลงก่อนแล้วกัน นะคะ ลงมาอย่างช้าๆ
ใบหยกบุฟเฟ่ชั้น 82 มีทั้งหมด 3 แพ็กเกจ 1. ทะเลยกชั้นมื้อกลางวันอังคารถึงศุกร์รอบ
จริงๆก็คือถ้าเราจองมาก่อน
11 นาฬิกาและรอบ 15 นาฬิกา15 นาที
พอเราออกบัตรใช่ไหมก็จะบอกเลยว่าเราจะมาชั้นไหน
ทาน 120 นาที
แล้วก็
690 บาท 2.
เป็นประเภทอะไรแล้วก็
ทะเลยกชั้นบวก Inter Chinese เฉพาะเสาร์อาทิตย์มีรอบ
ที่นั่งเลขที่เท่าไหร่
11 นาฬิกาและรอบ
คือ
15นาฬิกา15นาทีทาน 120 นาที
อันนี้เครื่องวัดราคาเท่าไหร่
790 บาท และแพ็กเกจที่ 3 แบบไม่จำกัดเวลาโรแมนติกช่วงค่ำจันทร์ถึงอาทิตย์
10 บาทก็คือจะมีแบบนานาชาติใช่ไหม
ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึง 21นาฬิกา30นาทีไม่จำกัดเวลา
อ๋อ
1,550 บาท ฟรีอีก 1 drink นี่ก็คือแพ็กเกจชั้น 82 นะคะ ยังมีอีกหลายแพ็กเกจเลย สามารถติดตามได้ที่ LINE Official ของใบหยกสกายค่ะ
แต่ก็มานั่งคนเดียวข้างนอก ไม่ได้อีก แต่ก็จะได้ดูพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างงี้มาก่อนดูพระอาทิตย์ตกหวานๆ
ใช่ ถ้าเกิดอยากได้พระอาทิตย์ตก request ในการจองก็ได้ว่าขอ sunset อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจัดโซนฝั่งนี้ให้
เฮ้ยดีอะลองเข้ามาดูก่อนอาจจะแบบมีโปรนะคะสำหรับ คนที่ทั้งมาพักทั้งมากินอะไรอย่างนี้ลองเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนแล้วก็ add ไลน์ไปนะคะ
โต๊ะหมายเลข21นะคะ จะมีอาหารบางรายการที่ต้องออเดอร์แจ้งหมายเลขโต๊ะเดี๋ยวพนักงานเดินมาเสิร์ฟนะคะ
อุ้ยเธออยากกินจังเลยเซตนี้กินคนเดียวไหวไหมเนี่ยเราว่าไหวนะคนเดียวแต่ต้องขอเขาแบบเล็กหน่อย อ๋อรับได้เลย รับปุ๊บรับได้เลยนะคะ
รายอาหารบุฟเฟ่ซีฟู้ดมื้อกลางวันชั้น 82 ปรางนั่งอยู่ตรงหน้าตู้แซลมอนซาชิมินะคะ เริ่มต้นด้วยโซนข้าว ข้าวคลุกน้ำปลาทะเล ข้าวแซลมอนไข่ดอง ข้าวกระเพราหมูตุ๋น เนื้อตุ๋น กระเพราเป็ดตุ๋น มาที่ต้มต้ม ไข่ตุ๋นทะเลเดือด ต้มยำทะเล มาเป็ดค่ะ โซนเป็ด เป็ดย่าง ต้มยำเป็ด บะหมี่เป็ด ข้าวอบเป็ด หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว ต่อด้วยซุปครีมข้าวโพด ซุปซี่โครงหมูตุ๋นยาจีน ขนมปัง ขนมปังกระเทียมพร้อมเนย มาถึงบาร์น้ำ เก๊กฮวย ชาเย็น ชามะนาว น้ำอัดลม ชากาแฟร้อนก็มี โซนสลัดก็น่ากิน ผลไม้ ผลไม้ประจำฤดูเช่น ลำไย ขนมหวาน น้ำแข็งใสหรือกะทิ
โอ้
กล้วยบวชชี เต้าทึง ข้าวเหนียวกะทิทุเรียน
ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนค่ะ แล้วก็เป็นมะม่วงทรงเครื่องค่ะ
คือเตาเครปนะคะเตาเครปญี่ปุ่น
ตู้ขนมชิ้นเล็กชิ้นน้อย บรรดาของทอดกินเล่นๆสนุกๆ
ครีมอยากกินจังเลย ก๋วยเตี๋ยวหลอดเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดเฉยๆถ้าเกิดเป็นฉลามอะไรนะถ้าเต่าหูฉลามก็คืออันนี้
10 เมนู
ของทอด ของเยอะนะ
ต่อด้วยลายอาหารเส้นผัดไทย
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
สปาเกตตี้ ซอส มะเขือเทศ หรือจะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ไทยก็อยากกินเอาสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
โต๊ะเบอร์อะไรคะ
โต๊ะเบอร์21ค่ะ
เดี๋ยวเสิร์ฟไปที่โต๊ะนะคะ
ค่ะ
มาถึงย่างย่าง ย่างกุ้ง เอ้ย กุ้งย่างหมึกย่างและหอยย่าง
เรากินคนเดียว เรากินคนเดียวใจเย็น
ตอนนี้คืออยากมีปรางสัก 4 คนนะคะ
นี่ปลาหมึกมาแล้ว
ชิมคนละทิศกันไปเลย
จิ้มถั่วลิสงแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวน้ำจิ้มพริกแดงนะคะ
ที่นี่สามารถถ่ายวิดีโอได้แต่ต้องเกรงใจลูกค้าท่านอื่นด้วยเต็มโต๊ะอย่างที่เห็นใช้เวลาเก็บเกี่ยวกว่า 30 นาที
ข้าวหน้าปลาแซลมอนไข่ปลาแซลมอนนะคะข้าวหน้าไข่กับปลาแซลมอนแล้วก็มี อะไรนะ บักกุเต๋ แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวตุ๋น เนื้อตุ๋นนะคะแล้วก็จะมีนี่คาโบนาร่าแล้วก็ซีฟู้ดต่างๆก็จะมีกุ้งจริงๆมีกุ้ง4ตัวนะแต่เราบอกว่าพอก้อนขอ3ตัวแล้วก็ <laughs> เป็นปลาหมึกย่างนะคะแบบ2แบบแล้วก็น้ำจิ้ม3แบบมีน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มกุ้งแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวแล้วก็มี น้ำลายจะไหลแล้วก็มีหอยแมงภู่แล้วก็มีเป็ดย่างนะจ๊ะเป็ดย่างไม่พอไปเติมได้ มีเวลาในการรับประทานทั้งหมด2ชั่วโมงนะคะแล้วอันนี้ก็คืออะไรนะ อะไรสักอย่างหูฉลาม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของทอดต่างๆนะคะก็จะมีหมูทอดไก่ทอดหมูสามชั้นทอดอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ก่อน นี่ อาหารที่เราจะต้องจัดการตอนนี้ เยอะมาก ประมาณ 90 นาทีนะคะจาก 120 นาทีก็เป็นเวลาที่ สมควรแล้วที่จะรับประทานอาหารนั่นเอง เริ่มต้นจากอันนี้ก่อน คือ เนื้อตุ๋น มาแบบร้อนๆเนื้อตุ๋นคือเนื้อตุ๋นจริงๆแบบเนื้อตุ๋นเลยนุ่มๆเลยนุ่มๆเลย น้ำซุปเลิศ สมคำล่ำลือ ดีมากดีจริงดีจริง อันนี้บอกเลยว่าถ้ามาต้องทานก่อนร้อนๆคือดีค่ะ รสชาติเขาถึงนะหมายถึงว่าถึงคนไทยดี ดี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  เมนูถัดไปที่เราต้องทานนะคะ ก็คือเจ้านี่ เป็ดมุมแดดมันไม่ได้ เราก็เลยจะต้องหั่นแบบนี้ เป็ดค่ะ นุ่มนะ ตัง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  เป็นชิ้นที่พิเศษสุดๆเว้ย ตัง ต่อกันเลย เสร็จไปจานอย่างที่สองแล้วนะคะ เราต้องกินอะไรที่แบบเบาๆไปก่อน เพื่อให้ท้องไม่ตกใจ บักกุเต๋ ตัง บักกุเต๋ก็คือเหมือน หมูตุ๋นยาจีน ได้อยู่ ได้ตรงที่หมูร่อนมาก หมูร่อนถือว่าผ่าน เสียดายที่ ไม่กินตอนร้อนๆ สำลักเลยทีเดียว อร่อยมากหมดไปแล้วอย่างที่สาม ไปกันต่อ เราก็ขอจะต้องเป็น เมนูที่สี่ เราก็จะมาทานอาหารญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ต่อด้วยยำสาหร่าย อยากได้โมเมนต์อย่างนี้เหมือนกันนะแบบมาคนเดียวแต่แบบนั่งหันหน้าไปทางโน้น ปูอัดค่ะ มีเวลาเหลือๆ อีกชั่วโมง20 นาทีนะคะทุกคน ทำได้ดีมาก ตอนแรกปางก็คิดว่าปางไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะคะ จะเที่ยงแล้ว วิวเป็นรถไฟฟ้า ตอนนี้คนค่อนข้างคึกคักหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะ มุมสูงไปก่อน ขอยืมมาปวดทางนี้หน่อย แล้วเราอยากจะบอกว่าตอนนี้ก้อนเมฆคือแบบน่ารักมาก มองเห็นเปล่า มองไม่เห็นใช่ไหม มันน่ารักมากเลย ปากฉันมาลายไปแล้วตอนนี้ <laughs> ลิปสติกฉันมาลายไปแล้ว แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ชอบแซลมอนนะทุกคนก็คือ สั่งแซลมอนซาชิมิมา แล้วก็สั่งข้าวหน้าแซลมอน แล้วก็เอาแซลมอนโปะเลย คือดีมาก กินอิ่มเต็มคำ นี่มุมมองฝั่งนู้นเป็นไง มาต่อกันอย่างต่อไปกันนะคะ ปังสปาเกตตี้คาโบนาร่า <laughs> ก็จะต้องใช้ ส้อมนั่นเอง โอ้โห เราพลาดอ่ะ เรากินช้าไปอ่ะ มันเลยมีความแบบ เมนูต่อไป อันนี้ดีกว่า เป็นเซตอารมณ์แบบอาหารจีนของทอด ดีนะที่หยิบมาตอนนี้คือแบบไม่อยากรบกวนเยอะมาก <laughs> มีหมูสามชั้น หมูทอดหมูทอดธรรมดาแล้วก็จะเป็นหมูแบบสมุนไพรนะ <laughs> ซึ่งจะบอกว่า มันดีสำหรับการเดินทาง พกไปไหน ข้างมือได้ไม่เสีย ปวดไปทอด ได้ผัก เงินจิตใจเวิ้งว้าง ปากคุณซีดไปหน่อยนะคะคุณประภานี เดี๋ยวเราไปเติมน้ำก่อน รู้สึกว่ารสชาติอาหารคือเจ้มจ้นมาก อาจจะแบบรสชาติจัดนะคะ รสชาติจัดหมายถึงว่าเขาทำถึงแบบไม่ต้องปรุงอะไรแบบนี้เราก็เลยมองว่า ก็ดื่มน้ำเยอะๆหน่อย ดื่มน้ำกันต่อค่ะ อันนี้เป็นเซเว่นอัพแล้วนะคะ เดี๋ยวทานเซตนี้ทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวจะชิมขนมนิดหน่อย แล้วก็ต่อด้วยชาไทยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยต้องมาชิมชาไทย แต่จริงๆอ่ะก็มีเมนูอาหารอีกหลายเมนูนะที่เราอ่ะพลาด แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าเราเลือกที่จะ ทานไม่เหลือดีกว่า ประมาณนั้นนะคะ เด็กน่าจะชอบนะ ได้ยินเสียงกรอบของเราไหม ปีกไก่กลาง มา เอาจริงๆอันเนี้ยแพ้มากฮะเก๋า ขอถอดหมวกแล้ว รู้สึกเหมือนแบบอุดอู้หลักของการตักอาหารนะคะก็คือหลีกเลี่ยงบุฟเฟ่นะหลีกเลี่ยงข้าว อาหารประเภทแป้ง ที่เราต้องทำใจขนาดนี้ก็เพราะว่า ต้องแกะกุ้งโอ้ไปเอาไอ้นั่นดีกว่าไปเอาถุงมือก่อน หยิบถุงมือได้นะทุกคนเอาไว้แกะกุ้ง เห็นวิวตึกใบหยกไหม ด้านล่างเนี้ยคือรถไฟฟ้านะคะ อะไรนะเดี๋ยวเราดูก่อนที่เราเห็นอยู่ เป็นสถานีน่าจะเป็นราชปรารภมาแล้ว ใส่มือเข้าไป การกินบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่งตัวมาให้สบายๆ กินจุ้งกินจุ้งเป็นบุฟเฟ่อาหารกลางวันที่จะมีซีฟู้ดมีข้าว แก้มเลอะ ลองน้ำจิ้ม กุ้งก่อนเลย จุ้งตัวที่สองอุ้ยเมฆกำลังมาเลยทุกคนตอนนี้เมฆเป็นยังไงเดี๋ยวแกะจุ้งก่อนเมฆสวยมาก เราต้องแบบกินไปชมวิวไปทุกคน ต่อไปน้ำจิ้ม ถั่ว ต่อไปอ่ะไม่เคยกินแต่ก็อร่อยต่อไป น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้ม ต่อด้วยหอย ปลาหมึก ปลาหมึก ตัวปลาหมึกที่เป็นเหมือนแบบว่าชุบน้ำเหลืองๆไข่ๆอ่ะมันก็จะมีความแบบนุ่มกว่าเป็นปลาหมึกแบบว่าสีขาวๆมันก็จะมีความเหนียวความหนึบ กินไปดูวิวไป เดินทางมาช่วงสุดท้ายแล้วเราก็จะชิมอันนี้แล้วนะคะ ชาเย็นหลังๆเราจะเริ่มลดพวกหวานๆแล้วมันหวานจริง มันหวานค่ะ และสุดท้ายนี้นะ ถ้าสมมุติว่า ใครรู้สึกอิ่มแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องนะ ก็อย่าลืมพกน้ำเปล่ามาด้วย และนี่เลย ตัวช่วย ชื่ออะไรเนี่ย วันเกิดนะคะ หรือว่ากาวลิคอนหรืออะไรก็ได้ที่แบบเป็นตัวช่วยในการแบบย่อยอาหาร จุกเสียดแน่นท้อง รู้สึกมีอาการแบบเรอเปรี้ยว อาหารไม่ย่อย สามารถรับประทานได้นะคะ กี่โมงแล้ว เหลือเวลาเพียบเลย กินขนมอีกสักหน่อยปัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ขอขอบคุณ เจ้าภาพมากๆนะคะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ อยากจะบรรยายความรู้สึกตอนนี้ก็คือพออิ่มแล้วมันเหมือนแบบจะวูบอะอยากได้ที่นอน <laughs> แล้วก็มันก็จะรู้สึกแบบ วิวๆและ ตึงๆและ ปางค่อนข้างกินได้เล็กน้อยนะคะ ใจเต้นตึกตักเลย เหมือนแบบร่างกายกำลังทำงานหนักก็คือแบบย่อยอาหาร เป็นประสบการณ์ที่ดี มากสำหรับการเดินทางมาที่ตึกใบหยก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีโอกาสได้มาเที่ยว แล้วก็ได้มากิน คุ้มมากๆ วันนี้คือแบบว่านั่งเฉยๆ ใส่แว่นก่อน แล้วพยายามไม่มองลงไปข้างล่างนะคะ พอแบบว่าสติเราเริ่มอยู่กับปัจจุบันแล้ว ก็เริ่มแบบเอ๊ะ กลัวความสูงขึ้นมาทีเดียว เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้ว ไปค่ะ ฉันอิ่มมาก พวกคุณก็เติมไม่ยั้งเลย กินไม่หมดทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณคุณพี่แซลมอนอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้ปางได้มาทานอาหารที่นี่ ทำให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้กันนะคะ อิ่มมาก ไม่ถนัดเลยจริงๆ กลับบ้านไปนอนดีกว่า อันนี้คือเดินแบบ พุงบางเนี่ย ปุ้ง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 เลย สำหรับใครที่แบบ มาจากอนุสาวรีย์ชัยก็สามารถนั่ง 77 14 74 กลับได้เลยค่ะ บุฟเฟ่ต์690 บาทอย่างเน็ตเลยนะคะ และนี่ก็คือ การทานอาหารที่ตึกใบหยกนะคะ บุฟเฟ่ต์ตึกใบหยก แบบมื้อกลางวัน lunch 690 บาท กับปรางกินคนเดียว <laughs> หัวจะปวด